สวัสดีจ้า พ้อกันสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพาไปชมสวนเนาะจ้า เป็นบรรยากาศยามแลงจ้า คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อวานยามมื้อแลงเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่งมีเวลาได้มาตัดต่อ แล้วก็เอาลงเนาะจ้า มื้อนี้สิพาไปชมบรรยากาศสวนหลังบ้านจ้าพี่น้อง ปลูกหลายอย่างอยู่เด้อจ้าพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบักถั่วลิสงเนาะจ้า ข้าวโพด คะน้า บรอกโคลี สลัด ต้นหอม แตงกวาเนาะจ้า มีหลายอย่าง เดี๋ยวสิพาย่างชมแต่ละอย่างเนาะจ้า ตอนนี้ยายก็กำลังหดอันน้ำมันบักถั่วดินเนาะจ้า ก็ได้น้ำจากสระน้อยแล้วจ้าพี่น้อง ผักที่เราเลือกอั่นปลูกอยู่อั่นสวนหม้องนี้ก็สิเลือกผักที่ใช้น้ำน้อยเนาะจ้า เพราะว่าบ่อมีขนาดน้อยน้อยเองเนาะจ้าพี่น้อง แต่เหตุผลที่เลือกปลูกอยู่หลังบ้านนี่แม่นว่าอั่นน้ำจะบ่อน้อยน้ำน้อยเนาะจ้า แต่ว่ามันสะดวกจ้าพี่น้อง หัวค่ำหัวแลงก็โดดลงมาเฮ็ดได้เนาะจ้า ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาบ่ทันได้อยากลงไปนาก็ลงมาปลูกอยู่หลังบ้านเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดได้ตลอดจ้านี่ แล้วก็สะดวกเนาะจ้า ก็เลยมาปลูกไว้นี่แหน่เนาะจ้าพี่น้อง ก็กำลังงามจ้านี่ถั่วลิสงเนาะจ้า รดน้ำแหน่บ่รดน้ำแหน่ก็อั่นบ่ตายเนาะจ้า แต่ว่าช่วงสิออกดอกออกอั่นหน่วยนี่เราต้องรดน้ำให้พอเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อจะให้หน่วยมันเต็มที่เต็มฝักเนาะจ้า สำหรับถั่วลิสง วิธีการเราก็ย่างฉีดรดแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง สองมื้อรดเที่ยหนึ่ง สามมื้อรดเที่ยหนึ่งเนาะจ้า แต่ว่าช่วงที่เขาออกดอกนี่จะต้องรดทุกมื้อเด้อจ้า เพื่อให้เมล็ดข้างในมันอั่นใหญ่เต็มที่บ่โพงแบบเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็รดแต่พอมันบ่ตายไปก่อนเนาะจ้า ส่วนของข้าวโพดก็กำลังงามจ้านี่ มีอยู่สี่แถวเนาะจ้า ถัดจากข้าวโพดไปก็เป็นแตงกวาจ้า แตงกวาบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้า เพราะว่าแตงกวานี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำหลายเนาะจ้าพี่น้อง มาปลูกไว้แบบนี้ก็บ่ค่อยจะงามปานใดจ้า รดไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ใช้เวลาโดนเติบอยู่เดะจ้า เพราะว่าน้ำมันเบาเนาะจ้านี่ อาศัยเวลาหลังเลิกงานหรือว่าหัวค่ำหัวแลงนี่ล่ะเนาะจ้า มาหดน้ำ ก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านนะจ้า อยู่หลังบ้าน เดี๋ยวไปหั้นก็เห็นหลังคาบ้านเนาะจ้านี่ เป็นพื้นที่ไร่กว่าๆนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็แต่ก็บ่ได้ปลูกเต็มไร่เนาะจ้าพี่น้อง ปลูกอยู่ส่วนหนึ่งเนาะจ้า ย้านน้ำบ่พอรด ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นแปลงผักสลัดเนาะจ้า นี่จ้า มีเทิงอั่นผักสลัดสีเขียวเนาะจ้า แล้วก็สีม่วง ปลูกแซมกันไปเลยจ้าพี่น้องนี่ โตสีม่วงก็สิเหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะจ้า นี่จ้า เวลาถ่ายรูปมันจะกลืนไปกับแปลงผักเลยเนาะจ้า ฝั่งของสลัดนี่ก็มีหลายพันธุ์เนาะจ้าพี่น้อง เทิงอั่นผักกาดแก้วก็มีเนาะจ้า หว่านปนปนกันไปเพราะว่าก็สั่งพันธุ์มาตั้งแต่ในออนไลน์เนาะจ้า ว่าแต่พอน้ำเนาะจ้าพี่น้อง ปลูกจั่งใดก็ได้กินเนาะจ้า ฝั่งทางนั้นเป็นผักกาดแก้วจ้านั่น สีจะเขียวเข้มกว่าเนาะจ้า ส่วนฝั่งมาทางนี้เป็นสลัดอันสีเขียวอ่อนๆน่ะเนาะจ้าพี่น้อง ไปพุ่นเป็นผักบรอกโคลีจ้า ติดบรอกโคลีไปฝั่งพุ่นเป็นคะน้าเนาะจ้าพี่น้อง มุมนี้เป็นผักอันหอมจ้า เป็นผักหอมเขียวที่พามาปลูกมื้อนั้นละจ้า ที่เอาคลิปลงให้เบิ่งก่อนหน้านั้นเนาะจ้า กำลังงามจ้าพี่น้อง นี่ก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดเนาะจ้า บ่ค่อยได้มาหดน้ำมันเนาะจ้า หอมพันธุ์นี้ทนจ้า ปลูกไว้จั่งใดก็บ่ตายเนาะจ้านี่ แต่ว่าก็สิบ่ได้งามเท่าที่ควรเนาะจ้า เพราะว่าบ่ได้มาหดน้ำ บ่ได้มาใส่ปุ๋ยบำรุงมันเต็มที่เนาะจ้าพี่น้อง มาฝั่งนี้ก็สิเป็นผักอันคะน้าจ้า คะน้ายามนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดจ้าพี่น้อง ใบกูดๆกังๆไปแล้วเนาะจ้านี่ ทั้งก็เป็นนำอากาศนำเนาะจ้า ตอนนี้อากาศร้อนจ้า คะน้าก็บ่ค่อยงามจ้านี่ ใบหยิกใบงอเนาะจ้า ใบกูดใบกัง แต่ว่าก็รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นปกติเนาะจ้า จักหน่อยก็สิพอขายแล้วจ้าพี่น้อง บ่งามก็ขายตามบ่งามล่ะจ้า แต่ว่าก็ยังรสชาติดีอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าในส่วนของคะน้านี่รดน้ำตลอดเนาะจ้า เพราะว่าคะน้าคันขาดน้ำจะขมเนาะจ้าพี่น้อง มานี่เป็นบรอกโคลีจ้านี่ บรอกโคลีที่ลงคลิปปลูกให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะจ้านี่ ตอนนี้ก็กำลังงามแล้วจ้า ส่วนของบรอกโคลีนี่ใบยังปกติอยู่เนาะจ้าพี่น้อง บ่กูดบ่กังเนาะจ้านี่ ส่วนของผักอันบรอกโคลีกับคะน้านี่ยังรดน้ำให้ทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าคันบ่พอน้ำมีโอกาสที่จะขมแล้วก็บ่ออกดอกเนาะจ้า แม่นออกก็ออกบ่งามจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เลยยังรดน้ำสม่ำเสมออยู่เนาะจ้า ส่วนของผักอันถั่วลิสงกับอันข้าวโพดนั่นก็บ่ค่อยได้รดจ้า สองสามมื้อจะได้มาวนรดน้ำเที่ยหนึ่งเนาะจ้า อันนี้เป็นอันแครอทเด้อจ้าพี่น้องนี่ กาเบี้ยไว้เนาะนี่จ้า แครอทเป็นต้นแครอทจ้านี่ ลักษณะใบก็จะประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง อันผักพวกนี้ปลูกไว้ถ้ากินจ้า บ่ได้ปลูกหลายเนาะจ้า ส่วนฝั่งนี้เป็นแตงกวาจ้า ต้นก็บ่งาม เครือก็บ่งามดอกจ้า แต่ว่าหั้นกำลังสิเป็นหน่วยเนาะจ้านี่ ค้างก็บ่ทันได้ใส่จ้าพี่น้อง จ้าว่าสิมาใส่มื้อนั้นมื้อนี้ ติดนั่นติดนี่ก็บ่ได้มาใส่ค้างให้จักเที่ยเนาะจ้า ก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง สวนผักหลังบ้านเนาะจ้า ก็บ่งามเท่าสวนผักอยู่นาปานใดเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่หลายคืออยู่นาเนาะจ้า บ่ได้รดสะดวกสบายคืออยู่นาเนาะจ้า ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า